สวัสดีนะครับผมวันนี้พบผมจอยแนลกับเซิร์ฟที่มีชื่อว่า MC No Limit นะครับวอนเซิร์ฟนี้ก็สร้างมาได้ก็1 เดือนกว่านะครับ เรามาสำรวจกันก่อนนะครับ จะไปที่ เอาไม่คนไฮก่อนดีกว่ารำคาญครับ ไป วาร์ปนะครับผมโอ้โหเรื่องแสงด้วย ก็ถ้าผมโอ้โหดูครับมังกรก็มีนะครับผม 7K โอ้โหเซิร์ฟนี้ไม่ธรรมดาครับ โอ้สวยมากจริงครับสปาโอ้ผมไม่ได้อวยครับไม่ได้อวยครับ มาครับ จะไปโซน อะไรก่อนดีกว่าครับ PDP ครับผม PSK เห็นไหมครับพวกมาจากลาวาครับนี่คือนั่นนะครับไปทางนี้ครับแต่ตอนนี้ปืนยังไม่วางขายนะครับ ที่ก็เจอลาวาว่าเมืองไปที่วัดนะครับ ไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปยาวครับผม มาต่อไปก็ info นะครับผม info มี ก็มีกฎอะไรพวกเนี้ย speed ครับผม เอาไอ้สัตว์เทิร์ฟนี้ มันจะไม่เหมือนเทิร์ฟอื่นนะเพราะว่าติด speed ด้วยนะ เด้งแล้วก็กฎคือห้ามใช้โปรแกรมอะไรนะ ก็มาอ่านได้ครับ มาแอดมินครับคนเดียวจอซ่านะครับ เฮ้ยลอยได้เลยเนี่ยโอ้โห เดินกันเหนื่อยจริงๆครับต่อไปก็โซน shop โอ้โห shop ไม่ที่เดิมครับตรงนี้คือมังกรตัวเดิมครับ โอ้โหใหญ่ถ้าไม่มีโอ้โหต่อไปก็มาโซน shop นะครับผม shop ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มีป้ายบอกว่าเดินตรงไปนะครับ พอไปแล้วก็เหมือนกับประตูวาร์ปนะขึ้นข้างบนครับนี่คือลิฟต์นะครับ โอ้โหก็มี shop นะครับตรงนี้เป็น shop นะครับผม ต่อไปก็ไป โอ้โหแม่งกิ้งขึ้นไปครับ ต่อไปก็มาดูอีกลืมดูไม่ดูวาร์ปอีกวาร์ปนะครับก็มีคลิปนะครับคลิปนี้ก็ไปดูไว้ได้นะครับ ก็มีเกราะแจกฟรีที่คลิปนะครับเอ้ยกลับไปแล้ว ต่อไปก็วาร์ปนะครับผมเย่ไป เฮ้ยใบไม้หาย ได้อย่างไร ไปที่วาร์ปนะครับ แล้วก็ PVP แต่อะไรก็มากันได้นะครับ Micro Battle นะครับนี่คือจุดขายนะครับผม Micro Battle นะครับตอนนี้ไม่มีใครเล่นเลยนะครับ นี่ครับก็รอ player นะครับ
So right, so right, so right.
ก็เทปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วสำหรับคลิปนี้ก็
I'm just going with the gut. Never had a doubt, felt like this is just a must.
ลาไป ก่อนครับ
Put me in perspective, I'm the deepest in the cut. Everybody tuning in, but this is just for us now.
สวัสดีครับ กด subscribe ใจแนวหน่อยสัส